สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาคุยกันนะครับ เป็นบทวิเคราะห์ BTC USDTP ล่าสุดเลย จากคุณ LinaEngword ข้อมูลณวันที่ 18 มิถุนายนประมาณ 11 โมงเช้านี่เอง ตอนนั้นราคาอยู่ที่ 105,127.7 นะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลที่สดใหม่ทีเดียวค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาลองย่อย ลองสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากบทวิเคราะห์นี้กัน ให้พอเห็นภาพรวมตลาดนะครับ ว่าเอ๊ะแนวโน้มตอนนี้มันเป็นยังไง กรอบเวลาไหนบอกอะไร แล้วเราพอจะมีกลยุทธ์อะไรได้บ้าง
อืมอืมค่ะ
คือที่ผมอ่านแล้วสะดุดตาเลยนะฮะ คือมันเหมือนมีสัญญาณที่แบบขัดแย้งกันอยู่ในตัวนะครับ ระหว่างพวก time frame สั้นกลางยาว เอ๊ะมันยังไงกันแน่ เดี๋ยวลองให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ คือประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ภาพรวมจากบทวิเคราะห์เนี่ยเขามองว่าตลาดกำลังอยู่ณจุดที่สำคัญมาก ๆ เลย คือถึงแม้ภาพใหญ่ ๆ นะคะ อย่างกราฟ Day หรือ 12 ชั่วโมงเนี่ย โครงสร้างมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ตามทฤษฎีดาว แล้วก็indicator อย่าง Super Trend ก็ยังบอกว่าเป็น long
ครับครับ ภาพใหญ่ยังดูดีอยู่
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอมาดูใน time frame ที่เล็กลงมาอย่าง 15 นาทีไปจนถึง 4 ชั่วโมงเนี่ยแรงกดดันฝั่งขาลงมันชัดเจนมากเลยค่ะ มีสัญญาณสนับสนุนเยอะมาก
อ๋อเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีทั้งพวกstatistical trailing stop หรือ super trend ในกราฟเล็ก ๆ เอง แล้วก็มี EMA ที่มันตัดกันเป็น dead cross อะค่ะ แล้วก็รวมถึงการวิเคราะห์โครงสร้างราคาด้วยหลักการอย่าง SMC หรือ ICT ที่เขาดูกัน ก็บ่งชี้ไปทาง bearish หรือมองลงซะส่วนใหญ่เลยค่ะ ในระยะสั้นถึงกลาง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือภาพใหญ่นี่เหมือนจะยังโอเคอยู่ แต่ภาพเล็กนี่คือโดนกดมาเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วความขัดแย้งตรงนี้ ในบทวิเคราะห์เขาเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ว่าทำไมมันถึงสำคัญณจังหวะนี้
คือบทวิเคราะห์เขาเน้นว่าไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันมาสำคัญตรงตำแหน่งที่ราคาอยู่ตอนนี้พอดีเลยค่ะ คือราคามันปรับตัวลงมา ลงมาทดสอบโซนที่เป็นแนวรับสำคัญมากมากซึ่งมันเหมือนเป็นแนวปะทะกันพอดีเลยระหว่างแรงซื้อจากภาพใหญ่กับแรงขายจากภาพเล็กอะค่ะ
ครับครับ แนวปะทะกัน
โซนที่ว่านี่ก็คือ previous weekly low หรือ PWL ที่ราคา 126,524.4 แล้วก็บริเวณที่เขาเรียกว่าเป็น discount zone หรืออาจจะเป็นโซน bullish order block ในกราฟ day นะคะ ซึ่งก็เป็นโซนที่แบบอาจจะมีรายใหญ่รอซื้ออยู่แถวๆประมาณ 101,000ถึง103,000โซนนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนเป็นจุดวัดใจสำคัญเลยว่า แรงซื้อจากภาพใหญ่เนี่ย จะสู้แรงขายจากภาพเล็กไหวไหม ตรงแถวแถว PWL กับ Order Block ที่ว่าเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ จุดนั้นเลย บทวิเคราะห์มองว่าถ้าแนวรับพวกนี้เอาอยู่นะคะ ก็อาจจะได้เห็นการแบบเด้งกลับขึ้นไปตามแนวโน้มใหญ่เดิมได้
ครับ
แต่ว่าถ้ามันหลุด PWL ลงไปแบบชัดๆ เลยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างน่ากังวลว่าโครงสร้างในภาพใหญ่มันอาจจะเริ่มเปลี่ยนหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็ต้องจับตาดูเรื่อง liquidity หรือสภาพคล่องประกอบไปด้วยค่ะ ทั้งฝั่ง buy side ด้านบนที่ราคาอาจจะวิ่งขึ้นไปหาถ้ามันกลับตัวได้จริงๆ
ครับ
แล้วก็ฝั่ง sell side ด้านล่างที่รออยู่ถ้าหากราคามันทะลุแนวรับพวกนี้ลงไปนะคะ
อืม น่าคิดมากครับ แล้วในแง่ของความเป็นไปได้ล่ะครับ บทวิเคราะห์เขาให้น้ำหนักทางไหนมากกว่ากันสำหรับวันนี้หรือระยะสั้นๆนี้
ในบทวิเคราะห์นะคะ เขาให้น้ำหนักว่าระยะสั้นถึงกลางเนี่ยยังมีโอกาสที่ราคาจะแบบแกว่งตัวลง หรือลงไปทดสอบแนวรับมากกว่าอยู่ค่ะ ให้ไว้ประมาณ60-70%เลย
โอ้โห ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนโอกาสที่ราคาจะดีดตัวกลับขึ้นไปจากแนวรับเลยเนี่ยก็มีนะคะ แต่เขาให้น้ำหนักน้อยกว่าอยู่ที่ราวๆ 30-40%แต่ภาพรวมระยะยาวนะคะ ก็ยังให้น้ำหนักกับการเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ประมาณ 55%แต่ก็เตือนว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพักฐานที่สำคัญมากๆค่ะ
เข้าใจครับ แสดงว่ากลยุทธ์ที่บทวิเคราะห์แนะนำตอนนี้ ก็คงต้องเน้นแบบรอดูท่าที รอความชัดเจนก่อน ค่อยตัดสินใจใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญที่เขาเน้นเลย คือการรอสัญญาณยืนยัน เช่น อาจจะรอ short ถ้าราคามันเด้งขึ้นไปทดสอบแนวต้านอย่างแถว105,700 106,000 แล้วมีสัญญาณขายแบบชัดๆ ออกมา
ครับ
หรือกลับกันเลยคือรอจังหวะ long ถ้าราคามันลงมาถึงแนวรับสำคัญสำคัญอย่าง PWL ที่ 102,652.4 หรือโซน Order Block แถวแถว101,000ถึง 103K นั่นแหละค่ะ แล้วต้องเห็นสัญญาณกลับตัวในกราฟเล็ก ๆ ที่มันยืนยันด้วยนะคะว่าเออ มันน่าจะกลับตัวขึ้นจริงๆ
อือหือ
นอกจากนี้เนี่ยการที่ราคาหลุด PWL ลงไป ก็ถือเป็นอีก setup หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการ follow short ตามลงไปได้เหมือนกันค่ะ
ชัดเจนเลยครับ พอจะสรุปเป็นตัวเลขแนวรับแนวต้านสำคัญสำคัญที่บทวิเคราะห์เขาจับตาเป็นพิเศษให้หน่อยได้ไหมครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ได้ค่ะ แนวรับหลักๆ ที่เขาจับตาก็จะมี 104,300 แล้วก็โซนแถวๆ 103,000 ต้นๆ นะคะ และที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ PWL ที่ 102,652.4 รวมถึงโซน Order Block ที่อยู่ต่ำกว่านั้นลงไปอีกนิดหน่อย
ครับ
ส่วนแนวต้านนะคะที่ใกล้ๆ ตอนนี้ก็คือ 105,700 ถึง 106,000 ถ้าผ่านได้ก็อาจจะไปเจอแถว 106,700 ถึง 106,900 และแนวต้านใหญ่จริงๆ ก็คือ previous weekly high หรือ PWH ที่ 116,649.5 โน่นเลยค่ะ
โอเคครับ ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนเลยครับ เห็นภาพเลยว่าตลาดมันอยู่บนทางแยกจริง ๆ นะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่บทวิเคราะห์เขาเน้นย้ำมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงหรือ risk management นะคะ คือในสภาวะที่สัญญาณจาก time frame ต่างๆ มันดูขัดแย้งกันแบบนี้ การรอให้ตลาดมันเฉลย หรือรอให้มีสัญญาณที่มันชัดเจนขึ้นกว่านี้ก่อนเนี่ย น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยกว่าค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามน่าคิดจากบทวิเคราะห์นี้ไว้นะครับว่า นอกจากปัจจัยทางเทคนิคที่เราคุยกันไปทั้งหมดเนี่ย มันยังมีปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ หรือสภาวะตลาดในภาพรวมอะไรอีกไหม ที่อาจจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ แล้วก็อาจจะเป็นตัวตัดสินสุดท้ายเลยก็ได้ว่า แนวรับสำคัญที่เรากำลังจับตากันอยู่นี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะต้านทานแรงขายไหวหรือไม่ไหวกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อครับ